คลิปนี้นะคะก็อาจจะพูดเร็วๆเลยนะคะ เพื่อนพี่เนาะเพราะว่าข้อมูลในโทรศัพท์ของนาคมัน error นะคะ ก็คือยังไม่ได้เอาออกนะคะเนาะคลิปนี้นะคะนาคก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มาวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่โอนคะแนนให้นาคแล้วนะคะเนาะก็ที่นาคส่งให้นะคะ เพื่อนๆพี่เอาเอาชุดชายธงขึ้นมานะคะ เอาชุดชายธงนะคะ เอาชุดชายธงขึ้นมานะคะ ชุดชายธงนะที่นาคส่งให้เพื่อนๆพี่แบบนี้นะคะ ชุดชายธงขึ้นมานะคะ แล้วก็ชุดสายรูดนะคะ หลักๆเลยจุดประสงค์ของนาคเลยคือสายรูดนะคะ เพื่อนๆพี่สายรูดนะคะเนาะตอนคลิปแรกๆเลยนะคะ ที่นาคเปิดรับห้าสิบคะแนนน่ะคือมันเป็นสายรูดนะคะ หลักๆเลยคือสายรูดส่วนที่เหลือคือนาคทำแถมให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเอาสายรูดขึ้นมานะคะ แล้วก็แมทกับชุดชายธงนะคะ อ่าเพื่อนๆพี่ย้อนย้อนไปเนาะอ่าเออนาคไม่ได้ส่งอ่า อ่างวดของงวดที่แล้วให้เนาะเพราะว่างวดที่แล้วนาคไม่ได้ใช้ชุดชายธงนะอ่างวดที่แล้วนะคะเนาะถ้าเราเอาหลักหน้านะคะของสายรูดนะคะ มาแมทกับชุดชายธงนะคะ เลขมันก็จะเหลือแค่หลักเดียวนะคะพี่ส่วนงวดนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ดูดูการเดินดูการเดินของเขานะคะ ดูการเดินดูการเดิน การเดินสายรูดนะคะ การเดินสายรูดนี้ก็คือ เราดูที่หลักหน้า ถ้าหน้ามันเดินเราก็ไปหน้านะพี่ ถ้าหลังมันเดินเราก็คือไปหลังนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ต้องวิเคราะห์กันนะคะ อ่า ถ้าหลักหน้ามันเดินหลักหน้านะ เพื่อนๆพี่เอาชุดหลักหน้านะคะ คือมาแมทกับชุดชายธงนะคะ มาแมทกับชุดชายธงนะ และเพื่อนๆพี่จะต้องดูนะคะ เห็นไหม มันจะเหลือตัวเลขอยู่นะคะ มันจะเหลือตัวเลขอยู่ อันนี้จริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้ชุดดับก็ได้นะคะ เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ชุดดับคู่ดับดับดับคู่ล่างดับคู่บนก็ได้นะคะเนาะแต่เดี๋ยวนาคก็จะให้นะคะพี่เนาะ แต่ก็เดี๋ยวดูนะคะว่าคือมันกองเสร็จวันไหนก็เดี๋ยวจะส่งให้นะคะ นั่นแหละแล้วก็อ่าตัวเลขนะคะที่ที่นาคบอกว่าเลขงวดนี้คือมันจะเป็นตัวเลขกลางๆ เพื่อนๆที่พี่ดูไหมงวดงวดที่แล้วนะคะ ที่นาคบอกว่าตัวเลขไม่สูงนะ ตัวเลขมันจะอยู่กลางๆนะคะเนาะอ่าเห็นไหมมันกลางไหมเพื่อนๆพี่เห็นไหมตัวเลขไม่สูงนะคะ งวดที่แล้วอ่างวดนี้นะคะ งวดนี้นะคะ หลักเลขรวมนะคะ หลักเลขรวมของนาคนะคะ คือมันก็ยืนยืนได้ว่า ตัวเลขงวดนี้จะไม่สูงนะคะพี่ เพราะว่าที่นาคพูดแบบเนี้ย เพราะอะไร เพราะว่าตัวเลขรวมของนาคอะ ตัวเลขรวมของนาคคือ คือมันเป็นตัวเลขที่บ่งบอกนะคะว่า ตัวเลขงวดเนี้ยคือมันจะอยู่แบบกลางๆนะคะเนาะแต่นาคจะวิเคราะห์ถูกหรือจะวิเคราะห์ผิดอันนั้นคือเราก็ยืนยืนที่สูตรนะคะพี่เรายืนที่สูตรนะ ส่วนตัวเลขแบบแบบนี้นะคะ ตัวเลขลอยนะคะ สิ่งไหนนะคะที่นาคให้เพื่อนๆพี่ไปนะเพื่อนๆพี่ต้องเอ๊ะนะ ต้องมีเอ๊ะนะคะ เอ๊ะเท่านั้นเอ๊ะเท่านี้นะคะ แล้วก็ขยับเอานะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ไม่เอ๊ะ แล้วก็ไม่ขยับเอาเนี่ยเพื่อนๆพี่จะไม่ได้นะ อย่างเมื่อวานเนี่ยนะคะ เมื่อวานนะคะ นาคจำได้นะคะเพื่อนๆพี่เนาะคือนาคก็ อ่าพิมพ์นะคะก็คือ อ่าให้ไปนะคะเนาะ ถ้าขยับขึ้นนะคะมันก็จะ แตกสามตัวนะคะเพื่อนๆพี่ในในนอยนะในนอยนะเพื่อนๆพี่ต้องฟังนะ สิ่งที่นาคให้ไปเพื่อนๆพี่ต้องขยับเอานะคะเนาะถ้าเพื่อนๆนี่พี่ไม่เอ๊ะไม่รู้จักเอาก็คือไม่ได้นะคะอันนี้นาคบอกไว้ก่อนนะคะตัวเลขแบบนั้นมันเป็นตัวเลขของ ของไม่ใช่สูตรนะคะมันเป็นตัวเลขแบบนี้นะคะการที่เราจะเอาตัวเลขแบบเนี้ยถ้าเรา จับไม่ได้คั้นไม่อยู่มันก็ไม่มีทางได้ล่ะเห็นทั้งเห็นรู้ทั้งรู้เพื่อนๆพี่ก็ไม่ได้อันนี้นาคบอกไว้เลยนะคะอืมต้องเอ๊ะนะคะหลักๆเลยมันต้องมีเอ๊ะนะคะเพื่อนพี่ <laughs> คือคนน่ะ คือความอยากอะเพื่อนๆพี่เข้าใจไหมคืออยากอยากมันบังตา ถ้าความอยากบังตาแล้วเนี่ยคือเราเราก็ไม่คิดอะไรแล้วคือเราก็ไม่วิเคราะห์อะไรเลยเออให้นี้เรามานะแล้วก็โป๊ะตรงนี้เลยอันนี้มันไม่ใช่นะคะพี่อันนี้นาคบอกไว้ก่อนนะเพื่อนๆพี่ต้องขยับเอานะคะถ้าจะให้นาคไปจับมือเธอนี่เธอเธอต้องจิ้มอันนี้นะเธอเธอต้องจิ้มอันนี้นะเธอต้องเอาอันนี้นะเนี่ยคือมันใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆพี่มันไม่ใช่นะเพราะว่านาคกับเพื่อนๆพี่เนี่ยอยู่กันคนละทิศคนละทางนะคะถึงนาคจะรู้จักหรือไม่รู้จักนาคก็ไม่ไปเอามือใครมาจิ้มตัวเลขนะคะอันนี้นาคบอกไว้เลยนะคะเรื่องตัวเลขคือมันยุ่งเยอะไม่ได้นะคะพี่คือมันยุ่งเยอะไม่ได้นะคะมันมีทั้งโทษมีทั้ง อ่าคือมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดีอ่ะเพื่อนๆพี่ต้องใจกลางๆนะคะนาคก็ต้องอยู่กลางๆเพื่อนๆพี่ก็ต้องอยู่กลางๆนะคะเพราะฉะนั้นคือเราว่ากันด้วยสูตรนะคะเมื่อถึงเวลาได้มันก็คือได้เองแต่ถ้าเพื่อนๆพี่ไม่เอ๊ะนะคะนาคบอกไว้เลยยังไงก็ไม่ได้นะคะต้องมีเอ๊ะเท่านั้นนะคะแล้วก็ต้องขยับเอานะคะอืม ต้องขยับเอานะคะพี่นาคได้เพื่อนๆพี่ต้องได้สิ เพราะเวลานาคพูดไปนาคก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเออตัวเองพูดอะไรนะคะเนาะเราก็ต้องมาทวนดูของเราอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ เมื่อวานนี้ก็ถามมาพูดอะไรไหมก็คือพูดอยู่นะอืมพูดอยู่ นะคะแล้วก็ได้พิมพ์ให้อยู่นะเออแต่เพื่อนๆพี่จะเอ๊ะหรือไม่เอ๊ะอันนั้นคือไม่รู้ จะขึ้นหรือจะลงอันนั้นคือเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่สามารถที่จะไปจิ้ม ไปจับมือคนนะมาจิ้มได้ว่าเออเธอต้องแบบนี้นะเธอแบบนี้นะทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลนะคะถ้าให้ไปแล้วเอาไม่ได้คืออันนั้นเราก็ไม่รู้นะคะพี่เนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะคะแล้วแต่บุญนะคะเพราะหน้าคนนะบ่งบอกอยู่แล้วนะคะพี่จะเป็นรูปโปรไฟล์แบบไหนก็ช่างคืออันนั้นนะคือ คือมันก็จะบ่งบอกอยู่แล้วว่าจิตของแต่ละบุคคลน่ะคือเป็นแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นคือไม่ยากนะคะพี่ถ้าเราอยากได้คะแนนกับแบบนี้นะคะเราต้องมีเอ๊ะ เอ๊ะเท่านั้นนะคะเพื่อนๆพี่ฟังไว้นะ <laughs> นาคต้องรีบพูดหน่อยนะเดี๋ยวคลิปมันจะตัดเพราะว่าข้อมูลมัน error นะคะมันยังไม่ได้เอาออกนะคะมันก็ตัดไปหลายรอบแล้วนะคะเนาะต้องมีเอ๊ะนะคะเพื่อนๆพี่วิเคราะห์นะแล้วก็ต้องมีเอ๊ะผลตัวเลขจะออกมาแบบไหนทุกอย่างคือว่าด้วยสูตรนะคะส่วนตัวเลขไม่ใช่สูตรก็แล้วแต่ว่า มันจะไปตกอยู่กับใครแค่นั้นนะคะเพื่อนๆพี่เพราะฉะนั้นคือนาคก็ไม่รู้หรอกอืม นาคไม่รู้หรอกว่าตัวเลขพวกนี้คือมันจะไปอยู่ตรงไหนนะคะเนาะแต่เมื่อคืนนะคะเมื่อคืนเมื่อคืนนาคก็ คือได้ได้อันที่ถูกใจแล้วนะคะ <laughs> เมื่อคืนก็ได้อันที่ถูกใจแล้วนะคะก็คืออันที่ถูกใจก็คือ อืมก็ถูกใจนั่นแหละเออนั่นแหละเพื่อนๆพี่ๆก็ดูนะคะเนาะทุกอย่างต้องมีเอ๊ะนะถ้าไม่เอ๊ะคือไม่ได้นะคะอันนี้นาคบอกไว้ก่อนนะเพื่อนๆพี่ต้องเอ๊ะแล้วก็ต้องรู้จักขยับนะคะ มันตรงไม่ได้นะคะมันตรงไม่ได้นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะมันตรงไม่ได้นะคะเพื่อนๆพี่ต้องขยับเอานะเพราะหลักเลขอะมันมีอยู่แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆพี่ มันไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะแต่ถ้าเรารู้จักเอาตัวเลขแบบเนี้ยอืม เราก็สามารถที่จะได้แต่ถ้าไม่รู้จักเอาคือ